สวัสดีค่ะ มาพบกับถอดรหัสดวงประจำปี 2565 กับผู้ที่เกิดปีขาลนะคะ เป็นคนใจนักเลง กล้าหาญ รักอิสระ ชอบเฮฮาสนุกสนาน มักมีอารมณ์ขัน ขี้เล่น และเป็นคนมีเสน่ห์ คนเข้าหาบ่อย และมักใช้จ่ายเก่ง สายเปย์บ่อยค่ะ การงานปีนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างเร่งรีบ งานด่วนเข้ามาบ่อย บางครั้งควรใจเย็น รอบคอบ อย่าดื้อรั้นจนไม่ฟังคนรอบข้าง และการเจรจาตกลง ควรมีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจน ส่วนการลงทุนอย่ารีบร้อน ค่อยเป็นค่อยไปอย่างมั่นคง อย่าก้าวกระโดดเกินไปนะคะ การเงินปีนี้ควรมีการจัดสรรการใช้จ่ายต่างๆ ให้รอบคอบ แบ่งส่วนให้ชัดเจน ไม่ควรลงทุนอะไรที่มากเกินไป และไม่ควรค้ำประกันหรือให้ใครยืม จะทำให้มีเรื่องผิดใจกันได้ อาจส่งผลให้การเงินไม่คล่องมือได้ค่ะ ความรักปีนี้ควรระวังในเรื่อง ความใจร้อน เอาแต่ใจ ความหึงหวง หรือความลับต่างๆ ที่แอบซ่อนเอาไว้ อาจถูกเปิดเผยได้ อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนคนโสดจะมีข่าวดีได้สละโสด ได้สร้างครอบครัวอีกครั้งค่ะ สุขภาพปีนี้ควรระวังในเรื่องความเครียด ระบบสมอง และระวังในเรื่องข้อเข่ากระดูกต่างๆ เป็นต้นค่ะ ปีหน้าเสริมมงคลด้วย ไหว้ขอพรจากศาลเจ้าพ่อเสือ หรือองค์แม่อุมาเทวี หรือจะเป็นการปฏิบัติกรรมฐานสวดมนต์และแผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อทำการสิ่งใดจะได้ลื่นไหลค่ะ จบคำทำนายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ติดขัดประการใดปรึกษาแนะนำกันได้นะคะ ตามสื่อต่างๆที่ขึ้นด้านบนนี้เลยค่ะ และช่วยอนุเคราะห์ช่อง YouTube ธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสของธัญหน่อยนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันเยอะๆได้ไหมคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ